มีเต่า
ไปเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆมีเต่าหลายสายพันธุ์
นี่คือมันคือเต่าอะไร อ๋อเต่า
เห็นไหมเห็นเต่าไหม เต่าซูคาต้า
ไม่ใช่ เฮ้ย เต่าอยู่ใต้หรือไม่ใช่
เดินดีๆไป
ดังเลยอ่ะ
ไปเข้าไปข้างในไปดูงู
เฮ้ยมันมีงูนะ
ไหนอย่าวิ่งสิมาดูให้มันเห็นก่อน เห็นหรือยัง อันนี้งูเห่าหม้อเห็นไหมน่ะมันอยู่ในต้นไม้น่ะเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นตัวมันไหมน่ะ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 นี่นี่นี่ โอ้ โอ้นี่ไง อันนั้นงูอะไร งูสิงหางลายนี่มันกำลังเลื้อยเลย ในตู้กระจก อุ้ยอย่าไปใกล้กลัว เฮ้ยมาดูอันนี้ งูหลามทองมาดู อยู่ไหนอ่ะเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม นี่ไง
มันตัวใหญ่มาก
เห็นไหมเห็นไหม งูสมิงทอง สมิงทอง เดินดีๆเดินดีๆอุ้ยนี่เห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะ โอ้ยอย่าไปใกล้นะงูปล้องทอง นี่ไง
อะไร
งูจริงๆ
งูไหน
อุ้ยในตู้นี้เต็มเลยอุ้ยกลัว นี่มาดูนี่นี่นี่ งูเหลือม
งูเหลือม
เดินเบาๆมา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  เห็นปาดไหมน่ะเห็นปาดไหมน่ะ ปาดปาด นี่ในรูปนี่นี่มีปาดปาดเขียวเขียว
ไม่มีป่านะ นี่
จิ้งเหลนลิ้นสีฟ้า ไหนมันอยู่ไหน
นี่
ไหนไหน
นี่
โอ้
สีฟ้า
แล้วลิ้นมันสีฟ้าจริงไหมแล้วเราจะรู้ได้ไง อันนั้นอะไร งูอนาคอนดาเขียวเห็นไหมเห็นไหม
เห็น
อยู่ไหน อยู่ไหนอ้ว นู่นนู่นนู่นในน้ำในน้ำนี่นี่ในไม้ในไม้ นี่ นี่นอนอยู่น่ะ
เอ๊ะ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 
เออมันโลกคาบเลย
นี่คืองูอะไร
งูหลามปากเป็ดไหนมันอยู่ไหนโอ้นี่มันแอบอยู่ นี่มันแอบอยู่ตรงนี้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  เห็นไหม
เห็น
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
มันงูอะไรในนี้
อันนี้เหี้ยดำ <laughs> นั่นไงมันนอนอยู่นู่นอู้ดำจริงอ่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
ไหน
เอารีบเดินมันโดนน้ำหยด
นี่อะไร
เหี้ยดำ
เรียกกัน
อันนี้อะไรนี่อันนี้อะไร <laughs> เดินดีๆเดินดีๆงูโบอาคอนสตริกเตอร์
งูอะไร
อุ้ยนู่นมันอยู่บนนู้นนู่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 น
เรื่องนี้อะไร
งูเหลือมเผือกอุ้ยนี่ไงมันอยู่ตรงนี้นี่ อุ้ยตัวใหญ่มากคิน
อุ้ย
กินคนได้เลยนะคิน
อันนี้ตาสีเขียว
ตาแดงแดง อันนี้อุ้ย
อะไร
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก งูหลาม
งูหลามไปเราออกมากัน ไปดูนี่ต่อ ไปนี่มันคืองูอะไร
อู้ งูเหลือม
นี่คืองูอะไร
อุ้ยตัวใหญ่มาก
อุ้ย
มันต่างกันยังไงวะเหลือมกับหลามลายมันไม่เหมือนกันหรอ
ว่าใหญ่จริง อุ้ยอะไรมันไม่เหมือน
อุ้ยตัวนี้ยิ่งใหญ่เลย
นี่ใหญ่ เงี้ยมันต้องดูนี่ มันก็ใหญ่จริง
งูจงอาง
อุ้ย อุ้ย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 แหลกเลยไอ้ตรงนั้นแหลกเลย
แลบลิ้นเลย อุ้ยดูยกยกหัวแล้วยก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 
อืม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
วิ่งวิ่ง อุ้ย อุ้ย ตัวนั้นใหญ่มากอ่ะ อุ้ย
ไปไหมเนี่ยไปดูต่อลูกไปดูลิง